สวัสดีจ้าวันนี้เราเดินออกกาลังกายในวันหยุดนะคะวันเสาร์เราไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะเราก็มาเดินออกกาลังกายกันเพราะว่ายิ่งอากาศเย็นถ้าเราไม่ออกกําลังกายมันยิ่งหนาวนะคะ พอเราได้เดินออกกําลังกายแล้วมันเหมือนได้วอร์มร่างกายนะคะนี่พร้อมพาชมบรรยากาศของเมืองวาเดมัสวิกนะคะข้างบนก็มีแดดนิดๆส่วนข้างล่างก็มีหิมะนะคะเรากำลังเดิน เรากำลังเดินไปไปหาอะไรนอเดี๋ยวเรากำลังเดินไปเขาบอกว่ามันมีตลาดนัดเล็กๆอยู่ในเมืองนี้แหละเราก็เดินออกกำลังกายแล้วเราก็จะไปดูว่ามันมีอะไรนอนี่ บรรยากาศก็แบบนี้นะคะในเวลากี่โมงอะสิบโมงกว่านะคะของวันเสาร์แล้วเราก็เดินเอาอากาศที่มันเย็นเย็นสบายสบายนะคะ เกินคำบรรยายเฮ้ยเฮ้ยเ้ยไปเกินคำบรรยายจ้า้าเจอเพื่อนตรงนี้จะเป็นเนินเขาเนาะภูเขาแวนออูเบ้ อูเบอินตาคอมมาอูเบอินตาคอมมาอ่าฮะเจอเพื่อนนะคะก็ทักทายเข้าไปนะคะโอเคนะคะเราไปชมข้างหน้ากันนะจ๊ะ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยอันนี้คือธนาคารนะคะหน้าธนาคารเขาก็จัด Det är roligt när det är roligt uppe på bordet. Pappa spelar på AIK och Solen spelar <laughs> på

เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ คนเยอะมาก Ja men då var det alltså, då hit, då ja, jag på det, det var ju inte, halva tiden hade man följt vår Och han var ju då i Jag hade hoppat på att få lajva damklubbåten i det Ja, Jag tror Det var då? det var två gånger kvar? Ja, men hade de inte mina så skulle Ja men alltså... Totalt sett, om man liksom... eh. du som ligger den? Är det så att Nej, men är det ju... Fin yet the fin Bu da

đây này, đây này, đâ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 y,